ขุนน้ำคือนาคควักรอย ขุดควักดินดอยเป็นด่านเป็นแดนดึกดำบรรพ์ ขุนดอยคือสิงหนวันหนวัดผาดผันเพื่อขุนต่อขุนต่อคาม ต่อคนต่อฝั่งยังยามโยนกนาคนามลุ่มน้ำละวามหานาที คือน้ำแม่สายแม่สีแม่สร้างบุรีบุราณบุรมรักษา เป็นเวียงพางคำพาราพรหมมหาราชาเชื้อสิงเชื้อสายเชียงแสน ขุนน้ำขุนดอยคือแดนคนท่งคนแถนแปลงถิ่นแปลงที่แปลงสถาน ถากดอยต่อยผาผ่าทาน กั้นขุนน้ำสนานกั้นดอยกั้นแดน แผ่นดิน เจ็ดร้อยห้าสิบปีบุรินทร์ เชียงรายถวายกวิน บูชาสาธุการพุทธชยันตี